สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเจนนี่ รัชนกประกาศข่าวดีครั้งใหญ่บทบาทใหม่ครั้งแรกในชีวิตจนกลั้นน้ำตาไม่อยู่สร้างความฮือฮาสุดๆกับสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนักร้องสาวสุดแกร่งเจ้าของค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นได้แกรนด์โอเพนนิ่งเปิดตัวเป็นผู้ประกาศข่าวคนใหม่ของรายการทุบโต๊ะข่าวทางช่องอมรินทร์ทีวีก็เรียกได้ว่าเจอทั้งกระแสด้านบวกและลบโดยก่อนหน้านี้เจ้าตัวเปิดใจเคลียร์ทุกดราม่าถึงประเด็นไม่มีใบผู้ประกาศข่าวยันเรื่องลุคการแต่งกายปรับลุคใหม่ตามที่หลายคนแนะนำเป็นเวอร์ชั่นที่สมบูรณ์แล้วล่าสุดเจนนี่ก็ได้โพสต์ภาพแชทพร้อมข้อความได้รับโอกาสดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่โอกาสสำคัญกับการก้าวขึ้นมาเป็นนางเอกภาพยนตร์ครั้งแรกพร้อมข้อความระบุว่าตื่นมาเช้านี้มีข่าวดีและน่าตื่นเต้นที่สุดจากป้าบุญรอบศรีวิชัยกับการได้รับโอกาสเป็นผู้ช่วยผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องใหม่แถมป้ายังให้เป็นนางเอกอีกอ่านบทเสร็จขนลุกน้ำตาคลอทั้งตื่นเต้นท้าทายและยากมากๆถามป้าว่าลูกจะทำได้ไหมป้าบอกถ้าลูกตั้งใจทำได้แน่นอนสิ่งที่ยากที่สุดในชีวิตกำลังจะเกิดขึ้นอีกแล้วฝากเป็นกำลังใจและรอติดตามด้วยนะคะจะตั้งใจทำทุกโอกาสให้ดีที่สุดค่ะภาพยนตร์โดยแม่เรียงฟิล์มล้อมวงมันภาพยนตร์ได้หมดถ้าสดชื่น3ค่ายท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาแสดงความยินดีเป็นจำนวนมากขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ